ยังเห็นรูปประธานผู้หญิง เดินอยู่เลย
ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อมวลชนเข้า
นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเก็บสามารถเก็บหัวรถจักรโบราณได้นะตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองสี่สามเก้า ไล่มาก็ไล่อยากเรียนเชิญให้เข้าไปเยี่ยมชมโรงเก็บรถประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็อาคาร สองสี่หกห้า สามารถมาซื้อตั๋วรถไฟท่องเที่ยวได้ที่โรงเก็บรถประวัติศาสตร์ นะครับจะมีเจ้าหน้าที่รถไฟมาให้บริการแล้วก็พร้อมของแถมต่างๆนะครับนี้นะครับก็บอกว่ามักกะสันเราเองเนี่ยนะครับสร้างจริงๆปี สองสี่ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็เปิดให้บริการใช้จริงในการซ่อมบำรุงเนี่ย
Thailand Festival Response ครั้งแรกในประเทศไทยเนี่ย ถามว่าประสบความสำเร็จแค่ไหนต้องบอกทุกท่านเลยนะคะแล้วก็บอกทาง จัดขึ้นเนี่ยได้รับความนิยมมากๆจากโดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาด short haul ฮ่องกงอะไรคะความเชื่อวัฒนธรรมกิจกรรมมันนำมาซึ่งธุรกิจความเชื่อสายศรัทธาการเยอะจริงๆอันนี้ยอมรับได้แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกๆท่าน ขอขายนิดนึงนะคะตอนนี้พอ
สาม สอง หนึ่ง เริ่มได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งครับเต็มๆเลยครับ
ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม ได้ยินไหม ค่ะ สำหรับงานเทศกาลขนหัวลุกในวันนี้นะคะ ก็เป็นความร่วมมือนะคะในการส่งเสริมกิจกรรมในรูปแบบที่แปลกใหม่ ที่สอดคล้องกับพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวในสมัยใหม่นี้นะคะ ระหว่างการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย เราได้นำเสนอมุมมองนะคะ ในส่วนของสิ่งที่เรียกว่าเป็นความเชื่อเป็นวัฒนธรรม ซึ่งจะนำมาซึ่งกิจกรรมที่จะตอบโจทย์ทางด้านของธุรกิจในส่วนของอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว ในงานเทศกาลขนหัวลุกในวันนี้นะคะ เราจัดงานตั้งแต่วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ จะมีกิจกรรมที่ที่เรียกว่าเป็นสายเก้าสายซึ่งแต่ละสายเนี่ยก็จะเป็นสายที่แต่ละคนก็จะชื่นชอบและแต่ละคนเนี่ยเราก็อยากที่จะสร้างตำนานให้มันเป็นความทรงจำที่ดีก่อให้เกิดการเดินทางและอย่างหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยในส่วนของเส้นทางศรัทธานำทางเส้นทางนำเที่ยวเนี่ยก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเช่นเดียวกันนะคะ เอ่อวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะสายบูชาเอ่อภูมิภาคทั้งห้าภูมิภาคเนี่ยได้เริ่มเปิดเส้นทางในการส่งเสริมการขายที่เอาในเรื่องของความเชื่อและศรัทธาเข้ามา มีการส่งเสริมเส้นทางที่เรียกว่าเป็นการสายมูซึ่งตรงนี้ก็ได้รับความความนิยมจากทางด้านของกลุ่มพฤติกรรมนักท่องเที่ยวกลุ่มคนรุ่นใหม่และทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ยังมีในเรื่องของสายเพลินสายย่อสายอาสาและในส่วนของสายกินตัวนี้เองเนี่ยเราก็จะเป็นการตอบโจทย์ในเรื่องของ gastronomy tourism ซึ่งในส่วนของสายกินนี้เองนะคะก็มีกิมมิคในการที่ใช้ทั้งมิชลินสตาร์แล้วก็ในส่วนของอาหารท้องถิ่นอาหารพื้นถิ่นที่เป็นที่นิยมนะคะ สำหรับในมาตรการการจัดงานในครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้รับความร่วมมือจากกระทรวงสาธารณสุขกรมอนามัยกรมส่งเสริมกรมสนับสนุนบริการสุขภาพแล้วก็กรมควบคุมโรคในการใช้ตรามาตรฐาน Amazing Safety and Health Administration บริหารการ ในส่วนของการบริหารจัดการเรามีการดำเนินการภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะและในส่วนของเขตราชเทวีเองเราก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีนะคะในส่วนของสารวัตรเขตมักกะสันเราก็ได้รับความร่วมมือในการจัดงานและเราคิดว่าในการจัดงาน เทศกาลขนหัวลุกนี้หรือว่า Thailand Goosebumps Festival ซึ่งถือว่าเป็นการจัดงานครั้งแรกเนี่ยน่าจะได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเพราะจากการที่เราได้มีการมอนิเตอร์ผ่านออนไลน์นะคะก็ทราบว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ short haul ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์มาเลนะคะฮ่องกงหรืออีกหลายที่เนี่ยมีความต้องการในการที่จะอยากเข้ามาชมในส่วนของกิจกรรมนี้เพราะว่าเขามีความเชื่อเขามีเส้นทางมีความศรัทธาในส่วนของ เส้นทางศรัทธาหรือวัดต่างๆที่มีความมีเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความน่าสนใจในการที่จะไปผนวกกับแหล่งท่องเที่ยวค่ะ มีคำถามอะไรอีกไหมคะในส่วนการคาดหวังนะคะในส่วนการคาดหวังของภาคธุรกิจเนี่ย ตอนนี้นะคะในส่วนของสี่เดือนแรก ภาคการท่องเที่ยวในประเทศเนี่ยนะคะ เราโดนสถานการณ์การแพร่ระบาดของโอไมครอนก็ทำให้จำนวนตัวเลขนักท่องเที่ยวในช่วงสามเดือนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นไปตามเป้าแต่โชคดีนะคะในส่วนของเดือนเมษายนซึ่งเราจัดงานเทศกาลสงกรานต์งานเทศกาลสงกรานต์เนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีเราไม่ได้มี new cluster ใหม่และในประกอบกับในส่วนของเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิดเนี่ยก็ดีขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยตัวเลขที่เราเห็นเด่นชัดในส่วนของเดือนที่สี่และเดือนที่ห้าเนี่ย มันกระโดดแล้วมันก็กระโดดไปในส่วนของ จังหวัดที่มีเส้นทางสายศรัทธาอันนี้มีความชัดเจนอย่างมากมันก็เลยเป็นที่มาที่เราจัดงานในครั้งนี้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยการจัดงานในครั้งนี้เนี่ย เราเชื่อมั่นว่านะคะในส่วนส่วนของหกเดือนสุดท้ายที่เราจะต้องไปตอบโจทย์นักท่องเที่ยวที่หนึ่งร้อยหกสิบล้านคนครั้งทำรายได้เข้ามาเนี่ย หกแสนห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทเนี่ยน่าจะเป็นไปตามเป้าเพราะเรามีการกระจาย เรื่องของเส้นทางศรัทธาแล้วก็ในเรื่องของการบูรณาการเส้นทางอื่นๆเข้าไปด้วย สิ่งนี้แหละค่ะททท.มั่นใจค่ะว่าผู้ประกอบการในภาคในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวความอยู่รอดในภาคธุรกิจอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวประกอบกับความอยากท่องเที่ยวของคนไทยในในในประเทศไทยน่าจะทำให้เป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเป้าไว้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ค่ะ
ในส่วนของเราค่ะทำไมค่ะการรถไฟอะค่ะมันมีอะไรพิเศษอะไรที่นำเสนอในงานนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะ ไฮไลท์
อ๋อ อย่างนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่าโรงงานมักกะสันเนี่ยมัน ร้อยสิบสอง ปีแล้วนะครับก็ก็คนส่วนใหญ่ไม่เคยเข้ามาเลยนะเนื่องจากทางรองกลางก็นั่งมองจากทททมาตลอดนะครับทีนี้เราก็มองว่าเออมันมีสิ่งดีๆเช่นบอกแล้วเป็นมรดกทางสถาปัตยกรรมนะเป็นมรดกทางอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเรามีโรงกระสวนซึ่งรองกลางชอบมากเหมือนเข้าไปเนี่ยเป็นร้อยกว่าปีเลยเป็นอุปกรณ์อะไหล่ของไอ้พวกโมต่างๆนะแบบเข้าไปเป็นไม้อย่างดีเลยเพราะฉะนั้นนอกจากนั้นเนี่ยยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บอกแล้วหลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยก็มีพระนาคปกมามีอาคารร้อยปีซึ่งตรงเนี้ยเพิ่งบูรณะใหม่เสร็จนะด้านหน้าเพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องทางเอ่อทางรถไฟมีรถจักรไอน้ำโบราณให้ชมและมีรถอื่นอีกเยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็น
ค่ะ
แหล่งองค์ความรู้เกี่ยวกับระบบรางดั้งเดิมครั้งแรกของประเทศไทยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นถ้าท่านมาท่านก็จะได้เรียนรู้หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับผม
ขอขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะเราจะมี Mode of Transportation เพิ่มเติมก็คือในส่วนของการเดินทางท่องเที่ยวโดยรถไฟเพราะตอนนี้ได้รับความนิยมเราเริ่มมีการนำร่องนะคะในการเปิดเส้นทางโดยใช้กระบวนรถไฟสายพิเศษเพื่อการท่องเที่ยวเดินทางแบบลักษณะที่เป็น workation มีการจัดนำเที่ยวมีการจัดห้องประชุมในรถไฟโดยได้มีการเริ่มดำเนินการไปเมื่อประมาณสักสองเดือนที่แล้วร่วมกับทางด้านของกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสร้างความมั่นใจว่ารถไฟเดินทางท่องเที่ยวได้เดินทางใช้เป็นในลักษณะของการจัดประชุมได้แล้วก็มีความปลอดภัยที่สูงสุดสำหรับในเรื่องของการเฝ้าระวังการการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ งานเทศกาลขนหัวลุกนะคะเราจะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะอยากให้มานะคะใจกลางเมืองเลยนะคะก็คือที่มักกะสันการรถไฟแห่งประเทศไทยนะคะเราเริ่มจัดตั้งแต่วันที่เออตั้งแต่สามโมงเย็นนะคะจนถึงประมาณสักสี่ทุ่มนะคะอยากให้ทุกๆคนได้มามาบอกต่อพวก content creator เนี่ยตอนนี้นะคะเห็นเลยนะคะว่าหลายๆคนมาพร้อมกล้องเมื่อมาแล้วประทับใจตรงส่วนไหนหรืออยากที่จะกระจายความสุขนี้ไปให้ให้เพื่อนๆพี่น้องทั่วทั้งโลกได้เห็นก็ให้ถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กกันนะคะเทศกาลขนหัวลุกหรือ Thailand Goosebump Festival สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวพี่จะเดินไป